Birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. พี่บีบอกว่า
เป็นการเป่า
อธิษฐานอะไร
เค้กที่แปลกมาก
เย้
เย
กินได้
้
เรามองว่าชีสมันหอมมาก
กินได้
เฮ้ยแต่มันน่ากินมากเลยนะ
น่ากินมากเลย
มีอะไรจะพูดไหมจ๊ะเนื่องในโอกาสวันเกิดปีที่
เราชอบยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้
25ค่ะขอบคุณ
อันนี้
ค่ะ
อันนั้นคาโบนาร่า
มากๆเลยนะคะพี่ๆทุกคนมาปาร์ตี้ครอบครัวกันเหมือนเดิม
อันนี้ฮาวายเอียนของกิฟ
โอเคขอให้เรารักกัน
ขอให้เรารักกัน หนูหรือว่า
อีลิน พี่กับลินใช่ไหม
ใช่ ใช่ขอให้เรารักกันเหมือนเดิม
เย
จริงไหม้ป้าเย่
อ่า
สนใจไหมคะ สนใจไหมคะ
อ่ะรับประทาน
ของพี่เจน
นี
ได้
่
นี่ข้าวพี่เจน
อุ๊ยใช่ข้าวประชุม
ไม่มีสิทธิ์กินพิซซ่านะวันนี้เพราะตัวเองได้ข้าวแล้วมีไก่ด้วยนะพี่เจน
อืม อืม โชว์ไก่หน่อยจ้า
โชว์ไก่หน่อย
ว้ายไก่หลายตัว
กินได้เปล่าโชว์ไก่
เป็น
แล้วก็อะไรไหมอ๋อมีแก้ว
คนปีไก่พอดีเลย
ซื้อน้ำแข็ง
อกมีป่ะถ้าไม่อกไม่มีเอาไก่ไปใส่
ใครชอบมันบดนะ กินปะ
กิน